모셔보도록 하겠습니다. New Diamond Master
ต่อไปค่ะ
히
ตัวแทน New Diamond Master นะคะ คุณอีซองฮี
피
อีซังพิลค่ะ
New Diamond Master님의 승급증서 수여가 있겠습니다.
เริ่มจากท่านแรกก่อนค่ะ
에 서서 애터미 사업을 열정적으로 전개하여 많은 애용자와 함께 다수의 판매사를 육성하고 판매 조직 관리자로서의 자질과 역량을 갖추어 애터미가 인정하는 다이아몬드
และนี่คือเกียรติบัตรนะคะ เกียรติคุณที่มอบจากบริษัท Atomy นะคะสำหรับ New Diamond Master ท่านประธานปักฮันคิลค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
승급 증서와 현금 프로모션 백만 원 그리고 축하의 꽃다발을 전달하겠습니다.
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
이상필 뉴 다이아몬드 마스터
ของรางวัลนะคะ ก็จะเป็นเงินสดหนึ่งล้านวอนนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ
명
ค่ะ
이상필 이하
คุณอีซังพิลนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ New Diamond Master ในวันนี้อีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
축하드립니다.
ยินดีด้วยค่ะ
승급증서와 현금 프로모션 백만 원 그리고 축하의 꽃다발을 전달했습니다. 자, 그럼 승급증서 받으신 두 분 기념사진 촬영하도록 하겠습니다. 네, 정면 바라보시고요. 하나,둘,
มองกล้องค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
네, 다시 한번 축하드립니다.
ยินดีด้วยค่ะ
네, 그럼 이성희 뉴 다이아몬드 마스터님의 승급 소감 들어보겠습니다.
เรามาฟังความประทับใจค่ะ จาก New Diamond Master คนใหม่ค่ะ อีคุณอีซองฮีค่ะ
이성입니다.
สวัสดีค่ะ New Diamond Master ค่ะ อีซองฮีค่ะ
저는 애터미를 만나기 전
สำหรับตัวฉันเอง ก่อนที่รู้จักกับ Atomy นะคะ ดิฉันก็ทำงานเป็นคุณครูที่ดูแลเด็กๆค่ะ กว่าสิบปีค่ะ
오 년 전 친구
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ คุ้นเคยหรือชอบการทำงานกับเด็กๆค่ะ แต่เป็นเพราะว่า
라는 생각으로 부업을
ฉัน จำเป็นที่จะต้องหารายได้ค่ะ
최저임금을 받고
แต่วันหนึ่งค่ะ ก็มีเพื่อนของฉันค่ะ ที่ให้คำแนะนำฉันให้รู้จักกับ
못하겠구나
Atomy ค่ะ
게
แล้วก็
떠올랐습니다.
ทำให้ฉันได้มารู้จัก Atomy แล้วก็ได้เป็นช่วงที่ทำให้ฉันตัดสินใจค่ะว่าไม่แน่ใจว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปณช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฉันรู้สึกยากลำบากมากๆนะคะ
결정하게 되었습니다.
ซึ่งฉันก็ได้ตัดสินใจค่ะว่าฉันจะเลือกชีวิตในการทำธุรกิจ Atomy ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ งานที่ฉันมีอยู่ณตอนนั้นอาจจะไม่ใช่งานที่มั่นคงตลอดไป อาจจะไม่ได้มีงานทำก็ได้ ฉันก็เลยตั้งใจทำธุรกิจ Atomy ค่ะ
힘들
และฉันก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เต็มเวลากับธุรกิจ Atomy ค่ะ
정숙이 출시가 되었는데요.
평소 물 비린
ซึ่ง
에
นั่นแหละค่ะเป็นช่วงนั้นค่ะก็จะเป็นช่วงเอ่อ
정수기 사 용을 하지 않았다는
ที่ฉันทำ
입니다. 물맛에 예민한 저는
ช่วงที่เป็นเอ่อเครื่องกรองน้ำนะคะก็เป็นเครื่องเครื่องกรองน้ำตอนนั้นที่บ้านของฉันมันมีกลิ่นเขาเรียกว่ามีกลิ่นกลิ่นคาวอะนะคะหรือว่ากลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉันเป็นคนเอ่อไว้ค่อนข้างกลิ่นเวลามีสารปนเปื้อนนะคะดังนั้นเนี่ย
에 그래서 이유를 물어보니 학교 정수기 물에서 이상한 냄새가 난다고 하는
ซึ่งฉันก็ได้มีการแนะนำให้กับโรงเรียนที่ฉันสอน
우리 아이
เด็กๆอะนะคะว่าเครื่องกรองน้ำที่โรงเรียนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องกรองน้ำที่ดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะดิฉันก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์
제가 말을 잘해서 애터미를
Atomy ไปนะคะ
저는 만든
เป็นเพราะฉันพูดเก่งหรือว่าฉันสื่อสารดีทำให้สามารถที่จะขายเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนแล้วก็ให้เด็กๆได้ใช้ได้ไม่จริงค่ะเป็นเพราะว่าบริษัทผลิตภัณฑ์ของ Atomy เป็นสิ่งที่ดี
없다고 생각했습니다. 때마침 본사에서 진행한 애터미 올케어 정수기 전문 강사 프로그램에 참여해
ซึ่ง ฉันได้เข้าไปฟังการอบรมนะคะในการทำธุรกิจ Atomy แล้วก็ได้ฟังในเรื่องของการดูแลเครื่องกรองน้ำต่างๆทำให้ฉันเนี่ยอินมากขึ้นเข้าใจ
반대하 고
มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
가 애터미 제품의 찐 애용자가 되었을 때입니다. 하루는 엄마가
ในทุกๆวันค่ะ
와이존이 가렵다고 힘들게 말씀하셨습니다.
ทุกๆวันค่ะตอนแรกค่ะที่ฉันทำธุรกิจ Atomy ค่ะ
찾고
คนที่บ้านฉันคุณแม่ของฉันเอ่อหรือว่าเอ่อคนที่บ้านของฉันนะคะหลากหลายคนก็ไม่ได้
사용 하시 나오나 가렵지 않
เห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่วันหนึ่งค่ะ
하루
ตรงบริเวณเอ่อเขาเรียกว่าจุดซ่อนเร้นนะคะของดิฉันก็มีอาการแห้งหรือคันนะคะฉันก็เลยมีการซื้อมาใช้นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ
운동을
Atomy ที่ดูแลเรื่องของจุดซ่อนเร้นค่ะ ก็ใช้แล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นไม่คันนอกจากนี้ค่ะคนในบ้านฉันค่ะคุณแม่ของดิฉันที่เอ่อเรียกว่าอืม
지금까지
คัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยนะคะตอนนี้ก็ได้นำกลับไป
특별히
ใช้แล้วก็เชื่อมั่นในธุรกิจ Atomy มากยิ่งขึ้นค่ะ
스폰서님과
และก็ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ของฉันที่แนะนำให้ฉันรู้จักกับ Atomy
파트너 사장님들께
และก็นอกจากนี้ค่ะขอบคุณนะคะ partner ทุกๆคนที่เชื่อมั่นดิฉันจนถึงตอนนี้ค่ะ
그리고 사랑하는 신랑
แล้วก็สามีคะ
둘 다 어린 나이에 둘 다 어린 나이에 결혼해서
ถึง ถึงสามีของฉันค่ะแม้ว่าเราสองคนจะแต่งงานกันตอนที่เราอายุยังน้อย
내가 십 년 안에 성공해서
แต่ฉันมั่นใจค่ะว่าแม้ว่าเราจะอายุน้อยแต่งงานแล้วเรามีลูกแล้วฉันจะสามารถหา
그때
รายได้ให้กับสามารถหารายได้ให้กับสามีสามารถหารายได้ให้กับเอ่อลูกได้
동안 일 년 뒤면 고등학교까지 졸업을 하는데
ฉันมั่นใจค่ะว่า
우리, 우리 가족
ลูกของฉัน
얼마나
สามีของฉัน
부부
อยากจะทำอะไรอยากจะไปที่ไหนฉันจะสามารถที่จะดูแลพวกเราทุกคนได้
이 모든 꿈을 이룰 수 있게 성공하는 그날까지
พวกเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
다.
ดิฉันอีซอนฮีจะไม่ย่อท้ออย่างอีซอนฮีจะไม่ย่อท้ออย่างแน่นอนจะประสบความสำเร็จเพื่อคนที่รักค่ะ
뉴 다이아몬드 마스터님 앞으로도.
ขอเสียงปรบมือให้กับ